ตอนต่อยมวยตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้
ขอกฟิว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 
ไอ้ มาดิมาดิเก๋มาต่อยกับฉันมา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 นี่ดีกว่ามาดิ
เสียงดังจากไหนวะนอนไม่หลับไอ้เวน ยี่ใครเสียงดังวะเฮ้ยไอ้หนูเบาๆหน่อยดิจะนอนโว้ยไอ้เวน เฮ้ยมึงว่าไงนะแน่จริงก็มาดิมาดิดิ มาเดี๋ยวขอปิดพัดลมแป๊บเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เด็กเป็ด
คิดว่าพี่ขี้ขลาดไม่กล้ามาสิอีก
นี่เป็นไงเด็กเป็ดสมน้ำหน้าเก๋าเออไปแล้วเว้ยเสียเวลา
มึงเจอกูแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเจอกู
เมื่อกี้เสียงลมโคตรดังเลยรู้ไหมแต่โคตรน่ารำคาญมึงเลยวะ
เอาแล้วเก่าแน่จริงก็มาต่อยกับผมดิมาดิมาดิ
เอ้าพูดเด็กไงเด็กเป็ดมา ไปซะไปเออไปสักทีก็ได้รับได้นอนไปละ
นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอออยู่ที่ไหนวะเออนี่เป็นใครวะเนี่ยเออปลุกกินไหมว่าน่าปลุกเลยดีกว่าหาลูกคนมาตื่นแต่เช้าไทยลุงหลับได้ลุงลงมาแล้วคนทั้งหลายตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้วแม่เรียกไปโรงเรียนแม่เรียกไปโรงเรียนตื่นตื่นสิตื่นไม่ตื่นเว้ย ทำไงดี เออนั่นก็ทิ้งก่อนดีกว่า
นี่แกทำร้ายคนงั้นเหรอฉันจะจัดการแกเองจะไหวนะ ในที่สุดฉันก็ช่วยโลเด็กกันไปดีกว่าไปลูกๆชาวลูกเอ้ยกลับร่างกลับกลับร่างกันไปละ
แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง
ขอฟิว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 
อ๋อโอ้โคตรเจ็บเลยแต่เรื่องเราก็ได้จบลงไปไปเท่านี้ครับ